ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็ว่าสิมาหว่านแหนะครับ แต่ว่าน้ำมันขึ้นนะครับ แล้วก็ผมใส่ลอบไว้นะครับ นี่ครับ มาเบิ่งครับเนี่ย นี่ครับ น้ำจนไหลนะครับ นะครับ นี่ครับ ลอบจนไหลมาพี้นะครับ ปกติผมใส่อยู่จุดนั้นนะครับ นี่ครับ น้ำมาแฮงครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งครับว่าสิมีปลาอยู่บ่ครับในลอบนะครับ ปลาค่าวนะครับ ปลาค่าวใหญ่นะครับ โอ้ ขึ้นโพนครับ โอ้โห รู้เรื่องเลยนะครับ โอ้โห ปลาค่าวนะครับ นะครับ โอ้ ตัวบักใหญ่นะครับ ผมว่าเป็นหยังลอบคือไหลน้ำนะครับ เพราะปลานี่มันดิ้นแฮงนะครับ อย่างใหญ่ เดี๋ยวขึ้นโพนก่อนนะครับ เดี๋ยวมันหลุดลงน้ำอีกนะครับ นี่ครับ ลอบตาห่างนะครับ มือเข้าไปหลมนะครับ รู้สึกว่าแยงผมสิบ่หลมแล้วครับทีนี้ จะใส่หยังเมือครับแบบนี้ โอ้โหครับ ปลาค่าวใหญ่นะครับ เกินคาดแล้วครับมื้อนี้ โอ้โห น่าสิหลายโลนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอแกะขึ้นไว้ในโพนก่อนครับ เดี๋ยวปลาออกนะครับ แยงนิดเดียวครับ บ่รู้สิใส่ได้บ่ได้นะครับเนี่ย ใหญ่เลยนะครับ โอ้โห ทะลุ ทะลุครับ โอ้โห โอ้ แฮงมันหลายนะครับ ตาข่ายเขาอยากทะลุนะครับ โอ้ หยุด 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 โอ้โห หลายกิโลเติบนะครับ แยงนิดเดียวนะครับ แยงผมใส่ปลานะครับ บ่น่าสิสุดนะครับ น่าใส่ได้แค่หัวนะครับ เดี๋ยวหาวิธีเอาออกก่อนครับ แกะยากนะครับ โอ้ ปลาคล้าวใหญ่ ทางไหนเนาะทีนี้ <laughs> คดอยู่นะครับ มันแยงน้อยเกินครับ เกือบได้นะครับ สงสัยสิได้กลับบ้านเลยครับเดี๋ยวนี้ บ่ได้ไปหว่านแหแล้วนะครับ เพราะว่าเหลือเฟือแล้วนะครับ ตัวเดียวนะครับ บ่ต้องไปหว่านแหเลยนะครับมื้อนี้ และน้ำมันก็มาพร้อมนะครับ ใส่ไว้คือเก่าแล้วนะครับ รู้สึกว่าน้ำพัดแฮงขึ้นสูงนะครับ เดี๋ยวรอน้ำลดจะมาแก้ไขใหม่นะครับ ตอนนี้กระแสน้ำมันแฮงเกินนะครับ เดี๋ยวเอาปลาเมือเลยนะครับ แหก็บ่ต้องหว่านนะครับมื้อนี้ ตัวเดียวคุ้มค่าแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อใหม่มาเบิ่งใหม่นะครับ น้ำมันขึ้นแฮงนะครับมื้อนี้ ปลาคล้าวตัวเดียวคุ้มค่าเลยนะครับ อย่างใหญ่นะครับ นี่ครับ ขังใส่ท่อปูนเมตรหนึ่งนะครับ ยังได้คดหางนะครับ ยาวเกินเมตรนะครับ ยาวเกิน 1 เมตรนะครับ ปลาคล้าวตัวนี้